สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะหอมพาพี่น้องมาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อพี่น้อง ควายน้อยกับกาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งกาก็ยืนอยู่เทิงตอ ควายน้อยก็นอน มันก็นอนเล่นอยู่กับฮ่มนะคะ นะคะ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เห็นไหมคะ กาเขาก็อยู่เทิงตอนะคะ กาดำตัวใหญ่มากนะคะ เขาก็นั่งอยู่บนตอนะคะ เขาจะชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ ท้องไร่ท้องนานี่ก็เป็นป่ายูคาเนาะพี่น้องเนาะ นกก็บินผ่านหน้าจอไปนะคะ ก็คือนกกระจิบนกกระจาบนะคะ แล้วก็จะมีนกเป็ดน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะคะ พี่น้อง นี่ยายข้าวหอม นี่คือรถเจ้าของนะคะ รถคู่ใจนะคะ รถคู่ใจของเรา เดี๋ยวยายข้าวหอมจะพาเดินไปดูป่ายา ป่ายาที่คุณตาปลูกนะคะ คุณตาปลูกก็คือพี่น้องของยายข้าวหอมนี่แหละ เป็นญาตินะคะ เดี๋ยวเดินทายนะคะ เดินทายไปป่ายา นี่คือต้นกระเดาเนาะพี่น้อง ต้นกระเดานะคะ เราจะใช้เวลาเดินไปที่ป่ายากรีดนะคะ ป่ายากรีดที่พูดถึงนี่ก็คือยาที่ผลิตเป็นบุหรี่นะคะ ที่ผลิตเป็นซองนั่นแหละนะคะ ถูกกฎหมายที่มีชื่อมียี่ห้อหลายๆยี่ห้อนะคะ นี่ก็เป็นต้นตาลนะคะ ต้นตาลนะคะพี่น้องนี่ เดี๋ยวนั่นต้นตาลพี่น้องเห็นปะ ต้นตาลกับเถียงนาน้อยนะคะ นี่ก็สระน้ำนะคะพี่น้องนี่ นี่ต้นตาลนี่เพิ่นเอาผ้าเจ็ดสีมาผูกนำเด้อพี่น้องเห็นปะ พี่น้องเห็นต้นตาลบ่นะคะ นะคะ นี่ก็คือสระน้ำนะคะ อันนี้ก็ควาย คือควายตัวแม่เขานะคะ ตัวแม่เพิ่น เพิ่นสิยืนอยู่นะคะ ลูกเพิ่นก็นอนอยู่ตาราง ยังมีความสุขนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือควายตัวแม่นะคะ มันยืนเซาฮ่มนะคะ อยู่ใต้ฮ่มบักม่วง เอา อันนี้ <laughs> ว่าวจุฬาพี่น้อง ว่าวจุฬายายข้าวหอมมองมา เอ๊ะ เชือกว่าวใครเนาะ ว่าซั่น หันมาบัดใดแท้ ว่าวจุฬาตกน้ำพี่น้อง เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร พอมาดู เอ้า ว่าวจุฬา ว่าซั่นพี่น้อง ว่าวจุฬาตกน้ำนะคะ อันนี้ก็คือยาที่เกษตรกรไทยปลูกนะพี่น้องเนาะ ยาที่คุณตาลาวปลูกนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะ มันก็จะต้นประมาณเท่าหัวเข่าเรานะคะ เขาก็จะเก็บบายาไปห้อยนะคะ ห้อยเป็นเส้นเป็นพวงนะคะ นกมันก็จะเวียนวนอยู่แถวนี้ แล้วก็มีน้ำนะคะ เป็นหนองๆเลยนะคะ หลากหลายนะคะ ยับไปก็เป็นป่าข้าวนะคะ ป่าข้าว ข้าวนาปังนะคะพี่น้อง แถบนี้จะทำข้าวนาปรัง เพราะว่าน้ำเยอะนะคะ แล้วก็จะมีนกนะคะ นกนอนอยู่เต็มที่เรามาถ่ายรูปบ่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งรอบตัวเรานะคะ นี่เป็นต้นตาลนะคะ นี่จะเป็นต้นตาล นี่ก็จะเป็นควาย ควายตัวแม่นะคะพี่น้อง เบ้ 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 เบ้นะคะ นี่ก็คือขอบสระนะคะ นี่ ว่าวจุฬามันจะตก อันนี้จะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ นี่ก็จะเป็นทุ่งนา นี่จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ กอไผ่นะคะ อีสานบ้านของเรานะคะ มันก็จะเป็นถนนนะคะ ตรงนี้จะเป็นนานะคะ เป็นทุ่งนา นี่จะเป็นควายน้อยนะคะ เมื่อกี้นี่กาเพิ่นเกาะอยู่ตรงนี้ เพิ่นเดิน เพิ่นบินหนีไปแล้วนะคะ เพิ่นบินหนีไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีต้นกระเดา หรือต้นไผ่นะคะ อยู่ขอบสระ แล้วก็มีมดแดง แล้วก็ต้นมะม่วง แล้วเราก็มาแหย่ไข่มดแดงกันพี่น้องนะคะ เห็นปะ แล้วก็จะเป็นบ้าน ทุกวันนี้เขาเจ้าจะทำบ้านกับโรงรถไหลไปตามทางนะคะ ลงไปหานายายข้าวหอมแล้วนะคะ ห่างจากหมู่บ้านประมาณกิโลครึ่งก็จะเป็นนายายข้าวหอมนะคะ ก็จะมีรีสอร์ทอยู่ด้วย 10 หลังเนาะ แต่ก็จะมีคาร์แคร์ มีอะไรที่แบบล้างรถ แล้วก็อู่ซ่อมรถ ไดนาโมอะไรต่างๆ แล้วก็จะลงไปหานาเรานะคะ ไฟก็จะเป็นไฟเกษตรเข้ามาช่วยนะคะ อันนี้ก็คือควายน้อยนะคะ มันยืนตั้งพ้องน่ารักน่ารักนะคะ มันเข้าฮ่ม อันนี้ก็คือแม่ของเรานะคะ มันจะผูกไว้คนละฮ่มเนาะพี่น้องนะคะ ถ้าบ่ผูกมันก็สิแล่นไปเหยียบเข้านาปังนะคะ มันก็เลยต้องผูกไว้ เพราะว่าเราใหญ่เติบแล้วนะคะ ตอนที่ยายข้าวหอมมาถ่ายเรายังน้อยๆอยู่ ตอนนี้เราใหญ่เติบนะคะ อันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ควายของคุณตา เพิ่นเฮ็ดนาเช่าของเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เพิ่นก็จะขายอิฐหินอิหยังของเพิ่นนั่นล่ะ คนมีตังค์ เพิ่นก็จะปล่อยให้ชาวบ้านมาเช่านะคะ เช่านานะคะ มันก็เป็นแม่เพิ่นนะคะพี่น้อง เพิ่นเซาฮ่มนี่มันแดดจ้ะพี่น้อง มันแดด ถ้าเลย 4 โมงก็เลยแดดไปแล้วนะคะ ต้องเอาใส่ฮ่มนะคะ นี่เพิ่นก็ล่ามให้ถึงฮ่มเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยเนี่ยก็ขยับเข้ามาฮ่มนะคะ หนังเขาหนาเด้อพี่น้อง เบ้เนี่ยหนังเขาหนานะคะ เขาก็จะยืนอยู่ใต้ร่มนะคะ แต่วัวเขาจะหนังหนากว่า แต่ถ้าเป็นควายนี่ก็ต้องแบบมาหมั่นดูแลนะคะ นี่ก็คือสระน้ำนะพี่น้องเนาะ สระน้ำแล้วว่าวจุฬามันตกลงเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้จะได้ 6 นาทีแล้ว แม่ข้าวหอมขอถ่ายจัก 10 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากปวดแขน จับมือใหม่ จับเอาอีกกล้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นต้นบักม่วง แล้วก็ยูคา ข้างหลังก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยนะคะ เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ ส่วนมากชาวบ้านเขาจะปลูกไร่นาสวนผสม แล้วก็ปลูกยูคาลิปตัสไว้ล้อมรอบนะคะ ต้นยูคาลิปตัสก็จะทำเงินเด้อพี่น้อง ทำเงินนะคะ ต้นยูคาลิปตัสนี่ก็จะทำเงินนะคะ นี่นะดอกมะม่วง พี่น้องเห็นฮังมดแดงบ่นะคะ ข้างบนคือฮังมดแดงนะคะ นั่นคือรังมดแดงนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาแหย่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็มาแหย่ ผู้ซื้อก็ยืนอยู่ตารางนี่แหละ ยืนจับกล้องนี่แหละ ผู้ซื้อเพิ่นนะคะ นี่แหละผู้ซื้อเพิ่น เพราะว่าบ่มีปัญญาดอกพี่น้อง หน่วยบักม่วงแม่นบ่ เป็นคนที่บ่ถนัดในการแหย่ไข่มดแดง เพราะว่าถนัดในการสั่งเพิ่นนะคะ อุ๊ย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 ยืนอยู่นี่ก็กัดขายายข้าวหอมแล้วเด้อนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเด้อนี่มดแดงกัดขาแล้วสิได้พอ10 นาทีบ่ล่ะพี่น้อง มดแดงใหญ่เด้ไม่ใช่มดแดงเล็กเนาะ อันนี้ก็เป็นควายนะคะอีสานบ้านเรานะคะ เป็นตัวใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าคนสวยนะคะ คนสวยมากเลยนะคะ มันจะอยู่ร่มนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ ยายหอมจะจับภาพจัก10 นาทีนะคะ หรือ9 นาทีนะคะ สัก9 นาทีก็พอเนาะอีกสัก3 นาทีพี่น้อง เอาอีก3 นาทีค่ะพ่อนะคะ เอา9 นาทีพ่อนะคะ เอาอีก9 นาที เอาอีก3 นาทีพ่อนะคะ เอาที่9 นาทีนะคะ เอา9 นาทีพ่อนะคะ จับแม่ตัวใหญ่แล้วก็จับแม่สาวน้อยตัวเล็กๆน่ารักอีกหนึ่งตัวไว้นะคะ แล้วก็รถวิ่งผ่านนะคะ ให้ภาพแตกต่างหน่อยนะคะ ให้เป็นภาพเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ นั่นก็เพิ่นก็เฮ็ดตึกเฮ็ดรางเพิ่นก็บ่อึดเงินดอกพี่น้องเพิ่นจะมาเฮ็ดซูเปอร์นะคะ ซูเปอร์เดี๋ยวจักหน่อยเราก็บ่อึดนะคะบ่ต้องเข้าตลาดแล้วนะคะ ตลาดก็ห่างกิโลหนึ่ง แต่ตีนบ้านนี่ก็ห่างประมาณ600 กิโลเออ600เมตรบ่ถึงกิโลนะคะ เราก็อาจจะมาตรงนี้เพราะว่ามันลงมาจากนาเราลงไปทางนาเรามันจะอยู่ครึ่งกลาง นาเฮากับตรงนี้ก็ห่างกัน เป็นที่นากับบ้าน1กิโล5นะคะ มันก็จะอยู่ก้ำกึ่งค่ะมันอยู่ท้ายบ้านแล้วมันบ่ได้อยู่ไกลนะคะ ลงไปอีกก็เป็นทุ่งนานะคะแล้วนกมันบินซวนซานซวนซานอยู่เถียงนานั่นแหละพี่น้องเบิ่งนั่น เห็นแต่ปีกขาวๆวับวับวับอยู่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นกปากห่างตัวพี่น้องเห็นบ่ มันจะเป็นนกปากห่างนะคะน่ะ มันจะบินส่วนส่วนส่วนซานลงไปหาเล่นน้ำนะคะนะ มันจะอยู่ใกล้ๆหมาตัวนั้นแล่นมาเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นนกปากห่างบินบินบินอยู่นะคะ ตัวขาวๆเขาจะเรียกว่านกปากห่างนะคะมันตัวใหญ่มากเลยนะพี่น้องนะตัวเท่าไก่เลยนะคะ ตัวเท่าไก่นะคะ ตากับยายเราก็จะปลูกยานะคะปลูกยานะคะ เราก็จะถ่ายเอาเกษตรของเรานะคะ แล้วก็น้องวัวน้องควายอะไรของเราไปตามท้องนาของเรา แล้วก็ต้นตาลนะคะ ต้นตาลใหญ่มากพี่น้องนะคะ ต้นตาล สูงริบหลิ่วนะคะ นี่แหละที่เขาบอกว่าสูงเหมือนต้นตาลพี่น้องเห็นบ่นะขาต้นตาล เปรียบเทียบแล้วสูงเหมือนต้นตาลนี่แหละที่เขาบอกว่าสูงเหมือนต้นตาลเลยนะคะ มองไปก็เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งยืนแล้วก็โบกมือพัดไหวๆ <laughs> นะคะ น่ารักจริงๆน้องควายตัวนี้นะคะ แล้วก็ แม่ของนางนะคะ ก็จะจบลงที่แม่ของนางให้เป็นภาพสุดท้ายนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจช่องข้าวหอมนฤมล YouTube นะคะ อุ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องพูดผิด ข้าวหอมนฤมล Channel ตั้งขึ้นเพิ่มใหม่นะคะ เป็นข้าวหอมนฤมล Channel นะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ